ว่างผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามนะครับได้ เข้ามาในพิธีมอบทุนการศึกษานะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญเรียนเชิญ ท่านพันโทภูริทัศน์แก้วสว่างนะครับ ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ ครับ เรียนพันโทภูริทัศน์แก้วสว่าง ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามที่เคารพ กับผมร้อยโททรงพลมณีแสงหัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามขออนุญาต รายงานรายละเอียดการดำเนินโครงการเพื่อกรุณาทราบดังนี้ครับ ตามที่กองทัพภาคที่สองได้จัดทำโครงการพี่ทหารสานฝัน เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพของนักศึกษาวิชาทหาร และเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลและถิ่นทุรกันดาร ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเท่าเทียมทั้งในเมืองและชนบท มีความพร้อมในการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เปิดโลกทัศน์ให้นักเรียน ได้เรียนรู้นอกห้องเรียน เสริมสร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาพัฒนาตนเอง และให้เยาวชน มีความรักเทิดทูนในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการสานต่อโครงการพี่ทหารสานฝัน โดยต่อเนื่อง ได้มีการดำเนินโครงการได้แก่ โครงการมอบทุนการศึกษาพี่ทหารสานฝัน โครงการพี่ทหารสานฝัน Inspiration Talk และโครงการพี่ทหารสานฝันสู่ทำเนียบรัฐบาล สำหรับการจัดโครงการมอบทุนการศึกษาพี่ทหารสานฝันในครั้งนี้ กองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สาม ได้ส่งรายชื่อนักเรียน ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนโนนสูงศรีธานี อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เข้ารับทุนการศึกษาตามโครงการพี่ทหารสานฝัน กองทัพภาคที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น ห้า ทุนการศึกษา เพื่อขยายโอกาสในการเข้าถึงวิทยาการศึกษาการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้มีโอกาสเตรียมความพร้อม ในเป็นการสนับสนุนคอร์สเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว กับผมขออนุญาตเรียนเชิญ ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สาม กองพลทหารราบที่สาม ได้กรุณา มอบทุนการศึกษา คอร์สเรียนภาษาอังกฤษ ของกองทัพภาคที่สอง และกล่าวให้โอวาทกับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นแนวทางในการเรียน และการวางแผนของนักเรียนในอนาคต ขออนุญาตเรียนเชิญครับ นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษตามโครงการพี่ทหารสานฝันของกองทัพภาคที่สอง จำนวนห้าทุน มีรายชื่อดังต่อไปนี้ ลำดับที่หนึ่ง นางสาวจิราพร นิยมนา ขอเสียงปรบมือครับ ลำดับที่สอง นางสาวกันสุดา ลายพิมาย ปรบมือครับ ลำดับที่สาม นางสาววิจิตตา เฝ้ากลาง เสียงปรบมือครับ ลำดับที่สี่ นายสิสสิพงษ์ ลี้ภัย ครับเสียงปรบมือครับ และลำดับสุดท้ายลำดับที่ห้า นางสาวอติมาหมอยา
ภาพครับ
ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สาม สามกล่าวให้โอวาทกับนักเรียนครับ
ครับ ครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ คณะครูที่เคารพ และก็นักเรียนที่เคารพทุกคนนะครับ ตามที่ได้รับฟังจากการรายงานนะครับ การดำเนินโครงการพี่ทหารสานฝันนะครับ เป็นการให้นักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ มีความพร้อมในการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้นอกห้องเรียน โดยมีวิทยากร คณาจารย์ที่มี ประสบการณ์นะครับ โดยตรงแล้วก็มุ่งกระจายโอกาสทางการศึกษาครับ ที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมรวมทั้ง ปลูกฝังให้เยาวชนมีความรักในสถาบันชาติ การเป็นพลเมืองที่ดีนะครับ ศรัทธายึดมั่นปฏิบัติตนตามหลักของศาสนาและมีความเคารพเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ โดยเฉพาะปัจจุบันนะครับประเทศไทยมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในด้านเศรษฐกิจ เทคโนโลยีนวัตกรรมอย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้มีความสะดวกรวดเร็วในการเรียนรู้ศึกษาค้นคว้า มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ก็ผมยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่สอง ในพิธีมอบทุนการศึกษาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษของกองทัพภาคที่สองตามโครงการพี่ทหารสานฝันประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้นะครับ ก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุนการศึกษาดังกล่าว จะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนในการเสริมสร้างความรู้เพื่อต่อยอดในการศึกษาในระดับสูงขึ้นต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ผมขออาราธคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกท่านเคารพนับถือ พระบารมีแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีตลอดโปรดโปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้คณะครูนักเรียน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่ร่วมโครงการทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ สมหวังในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการขอบคุณครับ
ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามและคณะครูอาจารย์นะครับ ถ่ายรูปร่วมกับนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาครับ
สองสามครับครับเรียบร้อยนะครับ
แสดงว่า มันกระจายทุนส่วนใหญ่